ไม่รักกันแล้วมันก็ move on ได้ง่ายๆเลยค่ะ เพราะว่าเราไม่ต้องเสียน้ำตาให้กับคนที่เขาไม่เห็นค่าของเรา
ไม่มีอะไรหวือหวา
รักไปไปควบคู่กับการเรียนพิเศษเนี่ยมันก็เป็นเรื่องดี หลังจากนั้นก็แยกทางกันแยกย้าย
It's complicated ลูก
ถ้าเป็นทางชีววิทยาก็จะมีฮอร์โมนหลั่งออกมา
แต่อาจารย์นึกถึงคำทางพุทธศาสนาอยู่คำหนึ่งเราใช้คำว่า ปุพเพสันนิวาส
Catfish นะคะไม่ตรงปก
ถ้ามีสีเฉดสีที่มากกว่าสีชมพูครูก็จะให้เป็นเฉดสีนั้นเลย
กินแล้วหน้าแดง
ตัวภาพมันตัดที่กับภาพตัดไม่ได้เมานะแต่ภาพมันตัด
อาจารย์จะไม่ทำแบบนั้นครับ อันนี้มันคือความผิดพลาดจริงๆ
คำคมสำหรับครูก็คือ รักไม่มีวัน ลืม